สองเข็มยกมือ ใส่เข็มสามเอาค้างไว้ เข็มสามนี่ย่อมความกดอากาศเป็นกระติกกระปอย เข็มสี่ยกมือ
ออนซอนผู้ไทย ออนซอนภูพาน
อสมท เครือข่ายภาคอีสาน ขอเชิญติดตามออนซอนภูพาน รายการพิเศษที่นำเสนอเรื่องเล่า ตำนาน วัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คนที่เชื่อมโยงกับวิถีแห่งภูพาน ผ่านรายการวิทยุ อสมท ออกอากาศพร้อมกัน สาม สถานี อสมทกาฬสินธุ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ อสมท สกลนคร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ และ อสมท นครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ทุกวันพฤหัสบดี และชมคลิปสดได้ผ่านทาง Facebook Fanpage MCOT อีสาน ออนซอนภูพาน ผลิตรายการโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการออนซอนภูพานนะคะดีเจยุกุลิศราค่ะ
ภูพานครับผม ผมวิษณุมณีปกรณ์ครับ
ผมเทศศักดิ์พนารีครับ
เดี๋ยววันนี้เราสามคนนะคะ
ครับผม
จะพามาที่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นี่คือออนซอนภูพานแน่นอนเพราะว่าเราอยู่บนเทือกเขาภูพานนะของจริงเลยอันนี้ประมาณสักกิโลเมตรที่เท่าไหร่คุณเล็กสามสิบเท่าไหร่สามสิบกว่าๆเนาะ
เออ เออ
ประมาณนี้ครับ
อ่า
อ่าแล้วแล้วตรงนี้เวลาใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นไหมรถก็จะ จอดจอดจะจอดเลยไปหน่อยเพื่อ
อ่า
มาดูของมีทั้งของหายาก
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่าเนาะ
อ่าของ อ่าไปดูไปดูของที่อยู่ในภูพานนะครับ
ไปไป ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้จะจะเป็นเป็นฐานเลยอันดับต้นนะครับแล้วก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรนะพวกกระติบข้าวพวกอะไรของจักสานนะ
จากสารจากสารเอ้า
ของ ของพื้นเมือง
แม่ค้าเอ้าตอนนี้ไปไหนละ
อ๋อแม่ค้าอยู่นู่นครับ
แม่ค้าอยู่นู่น
อันนี้อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน่าจะเป็นการแกะหวายนะ
เออ
แกะหวายต่างๆเนาะ
นี่หวายสดๆเลยใช่ไหม
หวายสดอันนี้เขาจะปลูกกันบนบนข้างบนนี้แหละบนภูพานนี้แหละ
เออ
เอาเดินดูต่อนะ
นี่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 
เอออันนี้พอ พอเขาเรียกอะไรนะแกะเสร็จแล้วเขาจะ
ก็มาใส่ถุง
อ่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่แม่ค้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว
อ้าวถามเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไปหาแม่ค้าก่อนคุณเล็ก
อ้าว
สวัสดีครับแม่ค้าครับครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างเนาะ แม่ค้าดีกว่า
หวายนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งร้อยบาท
โอ
ร้อยบาทใช่ไหมฮะแล้วอ๋อร้อยบาทนะครับผมแล้วขายขายดีไหมฮะ
้ อ่า
ก็ขาย
ขายดีแล้วส่วนมากหวายนี่เอามาจากไหนครับผม
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน
อ่าแถวนี้แหละ
อ๋อก็คนอยู่แถวภูพาน อ่าปลูกกันของชุมชน
ชุมชนหมู่บ้านภูพานของเรานี่แหละเนาะ
อ่าของชาวบ้านนี่แหละ
โอเค ตัวนั้นก็จะเป็นผักหวานใช่ไหม
เอออันนี้มาดูผักหวานนิดนึงครับ
สดสดหรือเปล่า
นี่คือผักหวานภูพาน
ผักหวานนี่
ผักหวานภูพาน
อ่าใช่
ครับผม
เพราะว่าคนภาคกลางหลายภาคก็ชอบชอบทานนะผักหวานนะอันนี้ผักหวานสดๆเลยฮะจากภูพานจากเก็บจากภูพานเลยใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าสดๆเลย
นี่ผักหวานนะครับอันนี้สดๆเลยนะอันนี้กองนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ จะ สองร้อยห้าสิบ
โอ้สองร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบอืม
แล้วแล้วก็สามารถแยกเป็นกองเล็กได้ใช่ไหมครับโอ้สองร้อยห้าสิบ
ใช่
อืม
บาทแต่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะ
เยอะเยอะ
เอาเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับ
เพราะมันใหม่
เออทำได้หลายเมนูเลยนะครับ
อ่า เป็น
อันนี้ผักหวานมันต้องใส่อะไรคุณเล็ก
นี่
ไข่มดแดง
ๆค่ะ
ใช่มีไหม
เออเดี๋ยวเดินดู
ต้องมี
เอาเดี๋ยว
ต้องมี
ใช
เดี๋ยวหาหาอะไรมาใส่ก่อน
่
อันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งกองนี้สองสองร้อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้นะครับ
ค่ะเพราะว่ามันจะแพงหน่อย
นะมันจะแพงหน่อยสองร้อยใช่ไหม
แล้วแล้วในนี้ล่ะในนี้ล่ะอะไรเนี่ย
อ่าเข้าไปดูดูก่อนครับ
มาค่ะแม่ค้าเชิญค่ะ
อ๋ออันนี้
อะไรเนี่ยคุณ
อันนี้จักรจันทร์จักรจันทร์ใช่ไหมฮะเขาเรียกจักรจันทร์
คุณพิษณุ โอ
อันอันนี้ไป้ไปเอายังไงครับมันบินได้แบบนี้เอายังไงฮะ
อ๋อนี่ใช่เขาก็จะไฟค่ะใช้ไฟส่อง
ไฟล่อมัน
อ๋
ล่อมา
แล้วมันยังมันตกลงมาเลยครับ
อ
ใช่ค่ะมันจะตกครับ
ผม
เนี่ยนี่
ส่วนส่วนมากเขาซื้อไปทำอะไรทานครับนี้
ก็จะเอาไปทอดทอดเฉยๆค่ะทอดแล้วก็ใส่พวกรสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทอดใส่น้ำมันทอดใส่ไข่ เล็กเล็ก
มามาพี่เล็กมาพี่เล็กเคยทาน
ครับผม
เล็กเล็กเคยทาน
ไหมคะ
นี่
ไหมฮะจักรจันทร์เคยทานไหมฮะ
มาค่ะมาทางนี้แล้วค่ะ
นี่แหละ
เคยทานไหมคะ
เพิ่งได้เมนูเมื่อเช้านี้เองแกงใส่หน่อไม้ใช่แกงใส่หน่อไม้ก็กินมาแล้วนะฮะพอดีเข้าบ้านพ่อ
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ
แกงหน่อไม้ไว้รอ
เออ
โอ
และอ้ร่อยฮะอร่อย
ใส่ใส่จักจั่นใส่จักจั่น
แล้ว
แซ่บ
แล้วขนาดนี้เท่าไหร่คะ
แซ่บครับ
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ
โอ้ถุงละร้อยบาทนะก็
ถุงละร้อยนะคะอ่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอะไร
ถือว่าไม่แพงเนาะเอออันนี้อันนี้ตัวอะไรฮะ
แม่
แมงกีนูน
อ๋อแมงจีนูน
นี่ไงแมงกีนูน
อ๋อนี่แหละ
ภาษาภาคกลางก็จะเรียกจีนูน
แมงจีนูน
จีนูน
ทับศัพท์
แมง
จีนูน
นะ
จีนูน
ทับศัพท์อันนี้เป็นทับศัพท์เหมือนภาษาอังกฤษ
อ่าอันนี้ล่ะราคาเท่ากันไหมคะ
ทับศัพท์นะครับผม
เท่ากันค่ะ
ร้อยหนึ่งเหมือนกันเหรอ
ส่วนมากเขาไปทำอะไรกินฮะเนี่ย
อ๋อ โอ้ยตกใจ
เหมือนกันค่ะทอดเฉยๆนี่แหละ
โอ้ทอดทอดส่วนมาก
ส่วนมากจะทอดจะอร่อยกว่าถ้าคั่วมันจะเหนียว
อ๋อ
อ๋อต้องเป็นทอดเนาะโอเค
ทอดอร่อยนะ
ไฟร้อนๆเนี่ยทอดแล้วอร่อยมาก
ตรง ตรงนี้เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยไง
โอ้หนึ่งโอ้ ร้านนี้หนึ่งร้อยทุกอย่างเลยนะเนี่ย
อ่ามามาดูผลิตภัณฑ์ต่อมาโอ้นี่ชอบชอบทานมากเลย
เอามาเดี๋ยว อันนี้ หมักกระบอกหมักกระบอก หลายหลายคนงงนะอ่า
อ่า มาทางนี้ค่ะแม่ค้าเชิญค่ะ
เออไม่ไม่ไม่หลายคนบอกว่าหมักกระบอกมันจะมีหมักกระบอกหมูที่อยู่ในในคอหมูอ่ะเออชอบชอบทานฮะ
อันนี้ชอบใช่ไหม อันนี้คือพูดเพราะความชอบทาน
แต่แต่อันนี้หมักกระบอกคือเหมือนผลไม้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้อันนี้ได้มาแบบไหนฮะมันมันอยู่ตรงไหน
มันมี
มันอยู่ในป่านี่แหละค่ะ
โอ้อยู่ในป่าแล้ว
นี่หาตามป่าภูพานเราเนี่ยเนาะ
อยู่ในป่าเป็นต้นกระบอกใหญ่ๆ
อ๋อมันจะเป็นต้นใช่ไหมคุณเล็ก
เออต้องให้คุณเล็กมาอธิบายด้วย
อ่า
ต้นกระบอกใหญ่ๆ ลูกลูกก็จะหล่นลงมานะพอสุกแล้วก็
เอามาเชิญค่ะ
อ่า
หล่นลงมาทีนี้ก็จะมาปอกเอาเมล็ด
เออ เออ เอาเอาแค่เม็ดใช่ไหม
เอาเอาเอาแค่แค่เมล็ดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เออ
อันนี้กินได้ยังฮะ
กินบางคนก็กิน
กินเลย
กินดิบเขาเรียกกินดิบ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปคั่วหอมๆนะมันจะ
อ๋อ
ใช่
เหมือนให้อารมณ์เหมือนอะไรนะ
อ๋อ
เหมือนแอลมอนด์เขาเนี่ย
เหมือนคล้ายๆอัลมอนด์เนาะ
ใช
เออเหมือนอัลมอนด์
่เคี้ยวแล้วมีความหอมมีความมัน
คล้ายๆอัลมอนด์เลย เนี่ยจริงๆเคยเหมือน เคยเหมือนเอาไปใส่แบบเป็นเบเกอรี่ก็ได้นะแทนอัลมอนด์ก็ได้
ครับ ไอศครีมก็น่าจะโอเคนะ
ได้ได้เหมือนกันมันจะหอมมัน
มันน่าจะมันๆนะผมเคย กินมันถุงเท่าไหร่ครับอันนี้ถุงเท่าไหร่
ถุงละหนึ่งร้อยค่ะ
ถุงละหนึ่งสองถุงร้อยได้ไหมครับ
นี่
อันนี้ได้ค่ะสองถุงร้อยได้
แม่แม่ค้าเผื่อแม่ค้าจะงงนะเผื่อแม่ค้าจะงงนะครับสองถุงร้อยอ่ะต่อต่อครับผม
เอาไปต่อมีอะไรอีกคะ
ไข่มดแดงไง
ได้ค่ะ
อ๋อนี่น้ำหวานนะ
โอ้ โอ้นี่นั่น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 
เออเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับเดินเดินข้างหน้านี่ครับ
เอามาค่ะ
อาหารชั้นสูง
เอออาหารเอออันนี้อาหารชั้นสูงจริงนะครับเพราะว่า
ผม
โอ
มันจะต้อง
้
มันจะต้องมีวิธีการแหย่ใช่ไหมแหย่ไข่มดแดง
นี่ไม่ทำ
อันนี้อันนี้จานใหญ่สีสีชมพูนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
นี่
หนึ่งร้อยบาท
โอ้ร้อยบาทจานเล็กแล้วครับผม
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบบาทนะอันนี้สดๆเลยใช่ไหม
อืม
ใช่
สดทุกวันโอ้
โอ้
น่าสนใจนะมีผักหวาน
หวาน
แกงใส่จักจั่นไข่มดแดงโอ้สุดยอดนะครับผม
<laughs>
หวายด้วยก็ได้เออแกงหวายด้วย
หวายหวายด้วย
นี่แล้วก็มีมีเห็ดด้วยนี่เนี่ย
ก็ได้
นี่อาหารอาหารของภาคอีสาน
โอ้ อันนี้ภาพยนตร์โคหรือเปล่าอันนี้
อันนี้ควาย
โอ้ควายภาพยนตร์ควายกระบือนะภาษาภาคกลางเรียกกระบือควาย อันนี้ น้องที่ทำงานชอบมากเนี่ย
เออ
เดี๋ยวต้องซื้อไปฝากแล้ววันนี้ครับผม
อ่ะบอกแล้วนะ
ถุงถุงถุงเท่าไหร่ครับผม
ซื้อไปฝากนะซื้อไปฝากนะ
สองร้อยยี่สิบแถมมัดหนึ่งค่ะ
โอ้ สองร้อยยี่สิบแถมมัดหนึ่งมีสิบสองมัดใช่ไหมครับแสดงว่าข้างในนี้มีสิบสามมัด
สิบสอง
อ๋อสิบสองแถม
เพราะว่าปกติมัดละยี่สิบบาทอันนี้เราแถม
เป็นแห้งๆ
อ๋อ
ให้มัดหนึ่ง
อ๋อแถมมัดหนึ่งเป็นสองร้อยยี่สิบบาทโอเคอันนี้ถุงใหญ่
อันนี้อะไรคะนี่เห็ดอะไรคะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง อันนี้เห็ดอันนี้นะคะเห็ด
มันเป็นเป็น แล้วทำไมมัน
เห็ดขอนเห็ดบกบ้านเรา
เหรอ
เห็ดบดอ๋อ
หอน
อันนี้มันขึ้นอยู่ในภูพานเหรอในป่าในป่าภูพานเลยใช่ไหมครับโอ
อ๋อ อ๋อเอ๊ะทำไมมันรู้สึกเหมือนแห้งๆเลย
้
ก็มันแห้งเราไปซุปค่ะเราไปต้ม
อ๋อก็คืออันนี้เก็บไว้ได้นาน
อ๋อ
พอตากแดดเสร็จแห้งแล้ว
ค่ะ
ประเภทแบบทำอาหาร
ก็
<laughs> ไม่เป็นทำอาหารไม่เป็นเดี๋ยวขอหลีกก่อนนะ
แล้วเราก็ไปหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็ไป
อ๋อ
ทำเป็น
นึกออกเวลาเขาใส่เนียน
เป็นซุปได้เป็น
เอออ๋อนี่คือเราเก็บได้ให้
ใส่เนียนเนียนมะเขือ
เม็ด
มันแห้ง
ใช่
มะเขือ
เออเนียนมะเขือเนียนมะเขือ
ๆแต่อันนี้แบบสดใช่ไหมคะ
ใช่
นี่แบบสดอยู่นี่
แสดงว่าอันนี้เขาอนุญาตให้เก็บได้ใช่ไหมเห็ดเห็ดตัวนี้นะฮะอ๋อเห็ดนี้เก็บ
ได้
ถุงเท่าไหร่คะถุงเท่าไหร่คะ
ได้นะ
ถุงสามถุงร้อยค่ะ
อ่ะ
อ๋อสามถุงร้อยนี่สามถุงร้อย
สามถุงร้อยนะฮะ
ครบเลยนะครับ
เออ ดูแล้วเล็งแล้วจากซื้อกลับบ้านหลายอย่างอยู่นะเนี่ย
เออ
โหเดินดูสินค้ามาเยอะเลยเนาะ
ก็พอสมควรเลยฮะถึง
นะคะพอสมควรเลย
ถึงอากาศจะร้อนแต่ว่ามันมันเพลินนะมีลมเย็นๆถึงถึงจะแดดจัดนะมันก็เย็นไม่ร้อนเท่าไหร่
เดิน ใช่ค่ะ ก็เป็นว่าใครที่เดินทางขึ้นมาเนาะเส้นเส้นภูพานนี่แหละเนาะ
ใช่
ครับ
นะคะ
จอดเลยจอดตรงรถเลยแต่ว่าจอดต้องชิดๆไหลทางหน่อยแล้วก็เปิดไฟไฟกระพริบคู่ไว้เพื่อความปลอดภัยเวลารถวิ่งมาจะได้มองเห็นรถได้ชัดเจนนะครับผม
จอดเลย ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ นี่แหละเสน่ห์ของภูพานเนาะนะคะเป็นเป็นตาออนซอนเด้
ใช่ใช่
ออนซอนออนซอนภูพาน
โอ้ออนซอนออนซอน ผมออนซอนทั้ง
ออนซอนอะไรบ้างอ่ะ
ผักหวาน
ไข่มดแดง
อ่า
ไข่มดแดง
เห็ด
แล้วก็
แม่เห็ดก็มี
ก็มีเออ
จักจั่นโอ้โหสุดยอดเลยนะครั้บ
โอ ยหวายก็มี
ครับ
ครับ
เยอะเลย
เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามรายการนี้อยู่ถ้าผ่านไปผ่านมาเส้นนี้น่ะ
อ่า ใช่
จอดเลยฮะเห็นเป็นเป็นเป็นแถวยาวนี้มีมีหลายจุดไม่ใช่แค่จุดตรงนี้จุดเดียวนะฮะจุดอื่นก็มี
ใช่ อ่า
ก็จอดเลยก็ซื้ออย่างที่เราอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะคุณยุคุณเล็กส่วนหนึ่งของภูพาน
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะคะออนซอนภูพานทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งอสมทสกลนครแล้วก็อสมทกาฬสินธุ์ด้วย
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เราสามคนนี่จะได้ละได้อาหารหลายอย่าง
เดี๋ยวกลับไปซื้อต่อก่อนนะคะ
นี่ คุณเล็กเดี๋ยวส้มตำด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปจัด
ครับผม
โอเคค่ะหมดเวลาใน
จานนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเนาะ
หมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะคะลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ ออนซอนภูพาน
เก็บสามเอาค้างไว้ เห็นสามนี่พฤติกรรมความคนทั้งหลายเป็นกระติกกระปอย เห็นสี่ยกมือ
ออนซอนผู้ไทย ออนซอนผู้พาน
อสมท เครือข่ายภาคอีสาน ขอเชิญติดตามออนซอนภูพาน รายการพิเศษที่นำเสนอเรื่องเล่า ตำนาน วัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คนที่เชื่อมโยงกับวิถีแห่งภูพาน ผ่านรายการวิทยุ อสมท ออกอากาศพร้อมกัน สาม สถานี อสมทกาฬสินธุ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ อสมท สกลนคร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ และ อสมท นครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ทุกวันพฤหัสบดี และชมคลิปสดได้ผ่านทาง Facebook Fanpage MCOT อีสาน ออนซอนภูพาน ผลิตรายการโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สวัสดี